สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับคอร์ดเซเว่นกันค่ะอ่ะคอร์ดเซเว่นคืออะไรคะ อ่าทุกคนสงสัยแล้วนะคะว่าคอร์ดเซเว่นอะเอ๊ะมันคืออะไรนะแต่ว่า วันนี้เราจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังกันค่ะ อ่าคอร์ดเซเว่นนะคะเอ่อจากคอร์ดพื้นฐานของเรานะคะก็จะประกอบไปด้วยอ่าหนึ่งสามห้าใช่ไหมคะโน้ตตัวที่หนึ่งโน้ตตัวที่สามโน้ตตัวที่ห้าของแต่ละคีย์นะคะแต่ว่าคอร์ดเซเว่นเนี่ยก็คือมันจะเพิ่ม ตัวที่เจ็ดเข้ามาค่ะก็จะเป็นประกอบไปด้วย หนึ่ง สาม ห้า เจ็ดนั่นเองค่ะ อ่าวันนี้นะคะเราจะมาอธิบายแต่ละชนิดของคอร์ดให้ฟังว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าในคลิปนี้เราจะยกตัวอย่างเป็นคีย์ C นะคะเพื่อที่จะแบบ ให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ อ่าเรามาทำความรู้จักกับชนิดแรกเลยนะคะก็คือ Major Seven Chord นั่นเองค่ะ ในคีย์เนี้ยมันก็จะเป็นเราก็จะยกตัวอย่างคีย์ C มาเนาะ ก็คือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ตัวที่หนึ่งของคีย์ C ก็จะเป็น C E G B ก็จะเรียงตามในคีย์นั้นก็คือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ก็คือหนึ่งก็คือ C สาม ก็คือ E ห้า ก็จะเป็น G เจ็ด ก็จะเป็น B ค่ะ อ่าทุกคนสังเกตนะคะว่าคีย์นี้มันจะไม่ติดแฟลตติด sharp อะไรเลยค่ะ แล้วก็จะสังเกตอ่า โน้ตตัวที่หนึ่ง สาม ห้านะคะก็จะเป็น Triad Major ค่ะ แล้วก็ โน้ตตัวที่เจ็ดกับตัวแรกอ่ะก็จะเป็นขั้นคู่ Major Seven นั่นเองค่ะ ทุกคนก็จำเลยนะคะว่า Major Seven Chord เนี่ยมันจะไม่ติดอะไรเลยก็จะเป็นแบบ ธรรมดาของคีย์นั้นไปเลย อ่ะ ชนิดที่สองค่ะ Dominant Seven Chord ค่ะ อ่า ชนิดนี้ก็จะก็จะติดแฟลตตัวที่เจ็ดค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย C E G แล้วก็ B flat ค่ะ หนึ่ง สามอ่าคอร์ดตัวที่โน้ตตัวที่หนึ่งกับสามก็จะเป็น Major Triad หนึ่งกับเจ็ดก็จะเป็น Minor Seven ค่ะ ทุกคนจำไว้นะคะว่า Dominant ติดแฟลตตัวที่เจ็ดค่ะ อ่าต่อไปนะคะก็จะเป็น Minor Seven Chord ค่ะ อ่าชนิดนี้ก็จะติดแฟลตตัวที่สามกับตัวที่เจ็ดค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย C E flat G แล้วก็ B flat ค่ะ อ่า Triad นะคะหนึ่ง สาม ห้าก็จะเป็น Minor Triad ขั้นคู่หนึ่ง เจ็ดก็จะเป็น Minor Seven ค่ะ ชนิดต่อมานะคะก็จะเป็น half diminished seven chord คีย์นี้แฟลตค่อนข้างเยอะค่ะกระซิบบอกแบบนี้เลย ก็จะมีติดแฟลตตัวที่ สาม ตัวที่ ห้า แล้วก็ตัวที่ เจ็ด ค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น diminished triad นะคะ ตัวที่ หนึ่ง สาม ห้า แล้วก็ตัวที่ หนึ่ง กับตัวที่ เจ็ด ก็จะเป็นขั้นคู่ minor seven ค่ะ ทุกคนจำเลยนะคะว่าคีย์เนี้ยติดแฟลตสาม ห้า เจ็ด ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น fully diminished seven chord หรือว่า diminished seven chord นั่นเองค่ะ เรียกได้ สอง แบบเนาะคีย์นี้ก็จะมาเพิ่ม double flat ตัวที่ เจ็ด ค่ะ ก็จะเป็นติดแฟลตตัวที่ สาม กับตัวที่ ห้า แล้วก็ตัวที่ เจ็ดน่ะก็จะเป็นเพิ่มเป็น double flat ค่ะ ตัวแรกก็ไม่ติดอะไร ก็จะเป็น C E flat G flat B double flat ค่ะ อันนี้คือยกตัวอย่างคีย์ C ค่ะ ขั้นคู่นะคะก็จะเป็น diminished seven แล้วก็ triad ก็จะเป็น diminished triad ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น minor major seven chord นั่นเองค่ะ ได้ยินมาว่าคอร์ดนี้เขาก็จะแบบพบได้น้อยหรือว่าแบบไม่ค่อยนิยมใช้นะคะ ก็จะเป็นติดแฟลตตัวที่ สาม ค่ะ อ่า ก็จะเป็น triad minor นะคะ ตัวที่ หนึ่ง สาม ห้า แล้วก็ขั้นคู่ก็จะเป็น major เจ็ด นั่นเองค่ะจำไว้ว่า minor major ติดแฟลตตัวที่ สาม นะคะทุกคน แล้วก็อีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น augmented seven chord ค่ะ อ่า ชนิดนี้นะคะก็จะติด sharp ตัวที่ ห้า แล้วก็ติดแฟลตตัวที่ เจ็ด นั่นเองค่ะ อ่า นี่คือหลักการจำง่ายๆเลยนะคะ
อ่า เป็นไงบ้างคะทุกคน เรามาทบทวนความรู้กันดีกว่าค่ะ Minor seven chord ติดแฟลตตัวที่ สาม กับตัวที่ เจ็ด Dominant seven chord ติดแฟลตตัวที่ เจ็ด Augmented seven chord ติด sharp ตัวที่ ห้า ติดแฟลตตัวที่ เจ็ด Dominant seven chord ติดแฟลตตัวที่ ห้า ติดแฟลตตัวที่ เจ็ด Minor Major seven chord ติดแฟลตตัวที่ สาม Half Diminished seven chord ติดแฟลตตัวที่ สาม ตัวที่ ห้า และตัวที่ เจ็ด Diminished seven chord ติดแฟลตตัวที่ สาม ตัวที่ ห้า และ double flat ตัวที่ เจ็ด อ่าอ่าอ่ามันยังไม่หมดแค่นี้นะคะทุกคน มันยังมีชนิดที่แปดค่ะ ก็คือการพลิกกลับของคอร์ด เราไปทำความรู้จักกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นการพลิกกลับของคอร์ดค่ะ ซึ่งมันจะพลิกกลับด้วยกัน สาม ครั้งก็คือ หนึ่ง คือ first inversion สอง คือ second inversion สาม คือ third inversion ค่ะ ตามรูปแบบเลยค่ะ อ่าเรามาสังเกต first inversion นะคะ สังเกตว่าตัวแรกของ root อ่ะ มันจะขึ้นไปอยู่ข้างบนสุดค่ะ ก็คือมันไปต่อตัวที่เจ็ดค่ะ จากล่างสุดก็คือจะขึ้นไปบนสุดนะคะ ก็จะเรียกว่าการพลิกกลับครั้งที่หนึ่งค่ะ ก็คือ first inversion นั่นเองค่ะ อ่าต่อไปนะคะก็คือการพลิกกลับครั้งที่สองหรือว่า second inversion นั่นเองค่ะ ทุกคนคะลองสังเกตดูค่ะ ในช่อง first inversion เนี่ย ตัวที่มันอยู่ล่างสุดตอนเนี้ยก็คือตัวมีใช่ไหมคะ แล้วทีนี้มันก็จะขึ้นพลิกกลับครั้งที่สอง จากมีต่ำมันก็จะขึ้นไปบนสุดของการพลิกกลับครั้งที่สองก็จะเป็นมีสูงค่ะ คือถ้าอันไหนมันอยู่ต่ำสุดอะถ้ามันพลิกกลับมันก็จะขึ้นไปสูงสุดค่ะ ก็จะเป็นมีต่ำจากมีต่ำไปมีสูงนั่นเองค่ะ ก็เหมือนตัวแรก จากโดต่ำก็จะไปโดสูง การพลิกกลับแบบสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น third inversion หรือว่าการพลิกกลับครั้งที่สามนั่นเองค่ะ อ่า อันนี้ทุกคนลองไปดูการพลิกกลับครั้งที่สองนะคะ อันที่ต่ำสุดก็จะเป็นตัวตัวซอนใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยจะเป็นการพลิกกลับครั้งที่สามแล้ว จากซอนต่ำมันก็จะขึ้นไปอีก เป็นซอนสูงค่ะ มันก็จะแบบเหมือนไต่กันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการพลิกกลับทั้งสามรูปแบบนะคะ ทุกคนพอเข้าใจกันไหมคะ ลองสังเกตกันดูดีๆนะคะ
อ่า เป็นไงบ้างคะ จากที่เราได้ทำความรู้จักของคอร์ดแต่ละชนิดไปแล้ว มีทั้งหมดประมาณ แปด ชนิดค่ะ ทั้งการพลิกกลับทั้งอะไรเราก็พอที่จะเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมคะ อ่า เราเชื่อว่าทุกคนเก่งอยู่แล้วค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ เราลองมาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ความเข้าใจนะคะ
โจทย์มีอยู่ว่าให้หา Major Seven จากคอร์ด C ค่ะ อ่า ทุกคนจำกันได้ไหมคะ ไหนลองทำดูซิเอ่ย อ่า เฉลยแล้วนะคะ นี่คือหน้าตาของ C Major Seven Chord นะคะ ทำถูกกันไหมเอ่ย อ่า ก็จะประกอบไปด้วยโน้ต หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ในคีย์ C นะคะ ก็จะเป็น C E G แล้วก็ B ค่ะ ทุกคนคะต่อไปเราจะทำให้ C major เซเว่น chord เนี่ยกลายเป็น C dominant เซเว่น chord ก็คือเราจะลดโน้ตตัวที่ เจ็ด ลงมาครึ่งเสียง ก็คือตามหลักการเลยเพราะว่า C dominant เนี่ยตัวที่ เจ็ด มันจะลดลงครึ่งเสียงใช่ไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างของคอร์ดคีย์ C เราก็จะยึดคีย์ C เป็นหลักก่อนนะคะ นี่คือยกตัวอย่างให้ดู ถ้าเป็นคีย์อื่นๆอะตัวที่ เจ็ด ของมันก็จะต้องลดลงครึ่งเสียงด้วยเหมือนกันค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างคะทุกคนเรื่องคอร์ดเซเว่นทุกคนพอที่จะเข้าใจมากขึ้นหรือเปล่าคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำความรู้ที่เรามีได้มา เล่าสู่ทุกคนฟังแล้ว ไว้มีโอกาสหน้าเราจะมาเล่าให้ฟังอีกค่ะ รอชมคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ